สวัสดีครับ อันนี้คือนกกระจาบทองนะครับผม ส่วนอันนี้นกกระจาบธรรมดา ส่วนรังนี้เป็นรังนกกระจาบทองนะครับ เห็นไหมฮะ รังมันจะต่างกันท่านผู้ชม อันนี้คือตัวผู้ของกระจาบทองนะครับ มีหน้าที่เฝ้ารังนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ซ่อมรังอย่างเหมือนกระจาบธรรมดาทั่วไปเลย เหมือนกระจาบอกลายอะนะครับ ส่วนอันนี้ตัวเมียนะครับ แล้วมันมีปากข้าวอยู่ <laughs> ปากข้าวชาวของชาวนานะครับ เนี่ยอยู่ตรงรังชี้ไปเนี่ยนะครับ ตัวเมียก็ไปหารีด สงสัยจะไปหาน้ำนมข้าวเมล็ดข้าวนะครับผม อ่า แล้วก็อม อมมาเยอะๆแล้วมาป้อนลูกน้อย ฟังเสียงลูกน้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เสียง เสียงมีจิ้วจิ้วจิ้วอยู่ใน ในรังนะครับ คือตัวเมียก็จะมาป้อน พอตัวเมียไปแล้วเนี่ย ตัวผู้ก็จะบินมาเฝ้าอย่างเงี้ย เมื่อกี้แกก็เฝ้านะ พอเฝ้าปุ๊บ ตัวเมียก็มานะครับ ก็จะบินผลัดกันไป ผลัดกันเฝ้าอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ที่ลำบากที่สุดคือตัวเมียแหละ ตอน ตอนลูกออกมาแล้วนะครับ คือเป็นตัวหา หา หาอาหารเหมือนกันนะครับผม เหมือนกับกระจาบธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่รังเขาสวยนะครับผม กระจาบธรรมดานี่รังสวยมาก รวมทั้งกระจาบอกลายนะครับ รังจะสวย อันนี้มาหา มาหากิ่งหารังนะครับ ว่าจะทำกิ่งไหนดีนะครับ กระจาบธรรมดาหัวเหลืองนะครับผม เลือกกิ่งนะครับผมว่าอันไหนเหมาะนะครับ อาการนี้นะครับ อันนี้ผมบันทึกภาพไว้เมื่อ เมื่อวานก่อนนะครับผม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เมษายนนะครับผม ปี หกเจ็ด นะ ตอนนี้ก็ได้กิ่งทำรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มเอาหญ้าเนี่ยมาสอดนะครับ ส่วนรังพวกนี้รังเก่าๆแล้วนะครับผม ตั้งแต่ผมถ่ายตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีหลายท่านก็ถามผมว่ารังนึงอ่ะสามารถไข่ได้หลายเที่ยวไหม อาจจะหลายเที่ยวนะครับ จนกว่ารังจะผุหรือไม่ไหวแล้วก็ย้ายไปที่ที่ใหม่นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คงไม่ ไม่ทำทีเดียวแล้วก็ไข่ทีเดียวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเฝ้าดูนะครับผมว่าเวลาลูก ลูกน้อยออกมาแล้วเนี่ย มันต้องมีนกเล็กๆนะครับผม หัดบินนะครับ เราจะดูพฤติกรรมว่าไข่อีกไหมอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด อันนี้เป็นช่องใหม่ผมนะครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยแหละครับผม ก็ไม่รู้จะต้องตั้งชื่ออะไรนะครับ ก็ของ ของพรานมังกรนี่แหละครับผมนะครับ รวมทั้งธรรมชาติกับพวกเราก็ของผมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ